คือหน้าเราจะผลิตน้ำมันออกมาเยอะมากๆถึงมากที่สุดไม่เชื่อทุกคนลองไปทำดูนะคนหน้าไม่แห้งตึงเลยนะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเดี๋ยวแบงก์ก็จะมาแบบรีวิวแล้วก็เหมือนแบบ unbox นะคะเป็นโฟมล้างหน้าที่แบบไม่มีฟองแล้วก็ไม่มีสีไม่มีกลิ่นสำหรับผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะเลยนะคะทุกคนตัวนี้เลยนะคะทุกคน Innoskin นะคะเจลล้างหน้าตัวหนึ่งที่แบบค่อนข้างแบบมีกระแสใน TikTok ในตอนนี้เลยนะทุกคนแล้วก็เป็นเจลล้างหน้าที่แบบเขาบอกว่าเป็นเจลน้ำลบสิวนะคนเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายแบบอ่อนโยนมากเป็นพิเศษนะคะแล้วก็ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคนแล้วก็สามารถฟื้นฟูผิวได้แบบจริงๆนะคะทุกคนแพ็กเกจของเขาก็จะเป็นรูปน้ำแบบนี้นะคะทุกคนเขาให้มาประมาณหนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะข้างหลังก็จะมีแบบวิธีใช้ต่างๆส่วนประกอบนะคะแล้วก็จะมีแบบเป็นแบบเออส่วนประกอบต่างๆนะทุกคนและนี่ก็เป็นหลอดจริงของเขานะคะก็จะเป็นหลอดแบบค่อนข้างแบบหรูหรานะคะก็ไม่ได้แบบหรูหราขนาดนั้นนะคะแต่มันเป็นแบบแบบมินิมอลมินิมอลแบบดูแพงนะคะทุกคนก็คือ Innoskin ตัวหนังสือสีเทาเนาะทุกคนคือก่อนที่แบงค์จะซื้อมาใช้ตัวนี้คือแบงค์ไปแบบไป search หาแบบอันส่วนผสมทุกตัวของเขาที่เขาให้มาคือแบงค์แบงค์ไป search แบบแล้วก็ไปอ่านดูว่าตัวนี้มันช่วยอะไรช่วยอะไรช่วยอะไรคือทุกตัวเลยนะครับส่วนแบบตัวไหนที่หาไม่ได้ก็จะไปทักไปถามแบรนด์เขาค่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันก่อนเลยนะทุกคนเนื้อของเขาก็จะมีความเหลวแบบเหมือนเป็นน้ำแบบเหมือนเป็นเจลน้ำใสๆเลยนะทุกคนก็คือเหลวแบบเหลวไม่ไหวนะคะทุกคนตัวนี้ก็คือเวลาล้างไปคือจะมีฟองแค่นิดเดียวถึงน้อยมาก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 ถึงมากที่สุดเลยนะทุกคนตัวนี้นะทุกคนแบงค์ก็ได้ลองใช้ประมาณ สามถึงสี่ วันเกือบเกือบจะอาทิตย์ได้แล้วนะทุกคนความรู้สึกหลังใช้แบบครั้งแรกเลยนะทุกคนหน้าไม่แห้งตึงเลยนะไม่แห้งตึงก็คือแบบไม่แห้งไม่แห้งตึงแล้วก็เวลาล้างหน้าคือแบบฟินมากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันก็จะมีความรู้สึกแบบเป็นเจลลี่เจลลี่แล้วก็มานวดที่หน้าก็จะมีฟองนิดหน่อยนะคะทุกคนนิดแบบนิดจริงๆแบบนิดจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็เมื่อเราล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคนคือไม่มีความกระจ่างใสขึ้นมานะคะแต่ว่าหน้าไม่แห้งแล้วก็ไม่เอียดเลยนะทุกคนแล้วก็หน้าก็มีความชุ่มชื่นมากๆแบบมากถึงมากที่สุดเลยนะทุกคนคือแบงค์ทดลองเลยการไม่ทาครีมอะไรต่างๆเลยนะคะปล่อยให้หน้าแห้งไปเองเลยสรุปก็คือหน้าไม่มันเลยนะคะผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงหน้าก็ไม่มันเลยค่ะทุกคนเนื่องจากตัวนี้นะคะเขาแบบไม่ได้ดูดน้ำมันออกไปจากผิวเราแล้วทำให้ผิวเรามีความชุ่มชื่นมากๆหลังจากการล้างหน้านะคนผิวเราแค่ผลิตน้ำมันออกมาแค่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บริเวณรูขุมขนมากว้างๆแบบบริเวณจมูกนะทุกคนก็คือจะมีแค่แบบน้ำมันขึ้นมานิดเดียวจริงๆผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ปริมาณน้ำมันยังเท่าเดิมนะคะแบบไม่แบบไม่มีน้ำมันแล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันแบบเยอะมากๆเลยนะทุกคนส่วนตัวทุกคนที่เคยใช้แบบโฟมล้างหน้ามันเป็นฟองมากๆหน้าที่มันเอียดๆใช่ไหมทุกคนเวลาเราล้างหน้าเสร็จปุ๊บเราแบบหน้าเราแห้งเนี่ยเช็ดหน้าปุ๊บเนี่ยคือหน้าเราจะผลิตน้ำมันออกมาเยอะมากๆถึงมากที่สุดไม่เชื่อทุกคนลองไปทำดูนะทุกคนไอ้ตัวนี้คือไม่เป็นแบบนั้นเลยคือแบบชอบอย่างหนึ่งก็คือตรงที่มันไม่ทำให้หน้าเรามันมากขึ้นนะคะคนแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดีมากๆเลยนะทุกคนสำหรับการที่ว่าลดสิวไหมอะไรยังไงคือข้อนี้แบงค์ยังไม่เห็นผลชัดเจนขนาดนั้นนะคะเพราะว่าแบงค์ใช้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะคะทุกคนตอนนี้แบงค์กำลังทำเป็นรีวิวแบบ real time ที่แบบใช้ไปประมาณแบบแบงค์น่าจะใช้ประมาณเจ็ดวันประมาณไม่เจ็ดวันก็สองอาทิตย์แหละครับทุกคนว่าจะใช้แบบ real time แล้วก็จะถ่ายทุกวันทุกวันที่ใช้แบบทำแบบรีวิวเป็น real time ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะก็น่าจะลงไปอีกประมาณสองอาทิตย์หลังจากคลิปนี้ลงนะคะซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการแบบรีวิวสั้นๆแบบเออมาเผยผิวอะไรต่างๆนะทุกคนสำหรับ Innoskin ตัวนี้นะคะก็จะมี นี่ค่ะเป็นใบแบบอันเขาเรียกว่าอะไรวะ Top Secret จากแบรนด์ที่เขาส่งมาให้นะคะก็จะมีเขาก็จะแถมมากับกล่องไปรษณีย์เลยนะคะวิธีการใช้เอ่ยแบบทำยังไงผิวสิวถึงจะหายยังไงอย่างนี้คืออาหารที่ต้องงดอะไรต่างๆคือแบบเขาค่อนข้างแบบเห็นใจคนซื้อได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็ตัวนี้ปริมาณหนึ่งร้อยกรัมเลยรู้สึกว่าข้อเสียคือแบบมันเหลวมากๆเลยนะทุกคนเวลาแกะออกมาคือมันควบคุมปริมาณไม่ได้นี่คือใช้ไปประมาณนี้ไม่ถึงอาทิตย์คือใช้ไปเยอะเลยนะคะค่อนข้างบีบเยอะค่อนข้างฟินนะคะเวลาแบบถูหน้าแล้วมันไม่ค่อยมีฟองแบบมันก็จะนวดๆแล้วก็ลื่นๆผิวไปเลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการพรีวิวแบบเบาๆนะไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะเป็นการลดความรู้สึกหลังใช้ยังไม่เห็นผลชัดเจนแบบเรื่องสิวนะคะแต่ว่าความชุ่มชื่นแล้วก็หน้ามันคือแบบเห็นผลชัดเจนแบบทันทีหลังใช้เลยนะคะว่ามันแบบลดหน้ามันได้แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวมากๆเลยนะคะทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อได้ตามแบบเพจของเขาเลยนะทุกคนก็คือ Innoskin ไอ จี ก็มีสำหรับรีวิวแบบเรียลไทม์อีกประมาณสองอาทิตย์แบงก์ก็จะมาอัพให้ทุกคนดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะว่าแบบลดสิวดีไหมใช้แล้วสิวขึ้นไหมหรือว่าอะไรยังไงเนาะสำหรับตัวนี้นะทุกคนเจ้าของแบรนด์เขาเคลมไว้ว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการพักหน้าไม่ต้องทาอะไรเลยนะคะตัวนี้คืออ่อนโยนเหมือนเท่ากับน้ำเปล่าเลยนะคะทุกคนเหมาะสำหรับคนที่ต้องการพักหน้าหลังกดสิวมาเอยอะไรเอ่ยนะคะว่าต้องการแบบพักหน้าจริงๆนะทุกคนสำหรับใครที่แบบไม่พักหน้าก็สามารถใช้ได้เลยนะคะตัวนี้ทุกคนสำหรับรีวิวแบบเรียลไทม์ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะอีกประมาณสองอาทิตย์ค่ะทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์โอ้ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้นะทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้แบงค์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แบบดวงเล็กดวงน้อยให้แบบหนูคนนี้นะคะหาอะไรมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ